คุณผู้ชมครับช่วงอาชีพพารวยสัปดาห์นี้ครับผมอยู่ที่สวนมะละกอครับโอ้โหใหญ่โตมากครับที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับโอ้โหที่นี่อุดมสมบูรณ์มากครับเราจะมาดูอาชีพเกษตรกรรมที่ทำแล้วรวยครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะคนแถวนี้นะครับเกษตรกรย่านนี้ปลูกพืชเศรษฐกิจมากมายครับนะฮะเราจะเห็นว่าโอ้โหไม่ว่าจะเป็นมะละกอนะครับมันสำปะหลังนะครับเป็นข้าวแล้วก็อีกหลากหลายชนิดเลยครับเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่เรียกว่าทำแล้วทำเงินด้วยนะครับทำให้เกษตรกรแถวนี้รวยครับแล้วแน่นอนครับวันนี้เราจะพูดคุยนะครับกับเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญนะครับในการทำเกษตรชีวภาพนะครับแล้วก็หลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะฮะพบกับลุงอ้วนนะครับแห่งพรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี ครับสวัสดีครับลุงอ้วนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นะฮะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเคยเห็นลุงอ้วนแล้วนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะเคยออกรายการเราแล้ว
ครับ ครับ
นะครับนี่ช่วงเกษตรพารวยลุงอ้วนพามาดูสินค้าหลายอย่างแล้วลุงอ้วนครับที่พรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี เรามีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เรียกว่าช่วยเกษตรกรนะฮะแก้ปัญหาต่างๆกับพืชเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
สามารถใช้ได้กับพืชเศรษฐกิจอะไรบ้างฮะ
ใช้ได้มากเลยนะครับ
ครับ
มันสำปะหลัง
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อ้อย
ฮะ
นะครับ ยางพารา
ครับ
แล้วก็มะละกอ
ครับผม
หรือว่าผักเนี่ยนะครับ
อืม
รวมทั้งอย่างเช่น มะฝรั่ง
ครับ
นะครับ เงาะทุเรียนมังคุด มันใช้ได้หมดกับพืชทุกๆชนิดเลยนะครับ
เลยฮะไคโตซานน้ำดำนี่เราเราใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย
นะ พืชทุกชนิดเลยครับ
ครับผม
เพราะพืชทุกๆชนิดเนี่ยเขาจะต้องการแร่ธาตุทั้งหมดอ่ะสิบสามธาตุ
ฮะ โอ้
ครับ
ครับ
เราก็ปรุงใส่ให้ครบเลย
ครับ
นะครับ
ฮะก็เรียกว่ามีทั้งเรียกว่าธาตุหลักธาตุรอง
ครับ แล้วก็เสริม
เสริมด้วยใช่ไหมฮะฮะบำรุงทั้งต้นทั้งใบทั้งดอก
ครับ ครับ
ผลด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
ผลด้วย
ผลด้วยใช่ไหมครับ
บำรุงแล้วก็เบ่งทำให้ลูกนี่ขยายใหญ่ได้เร็วด้วย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถึงบอกว่าไคโตซานน้ำดำเนี่ย
ครับ
สามารถจะทำให้เกษตรกรเนี่ย มีมีความมั่นคงหรือใช้คำว่าร่ำรวยได้นะครับ
อืม ครับผมฮะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนอกจากที่จะมีประสิทธิภาพสูงแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีต้นทุนต่ำต้นทุน้ต่ำนะครับ
โอ ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนที่ต่ำ
ครับครับ
นะฮะจากเดิมที่เคยใช้อาจจะโอ้โหใช้สารเคมีด้วยนะฮะ
ครับ
นะครับต้นทุนก็สูงด้วย
ครับ แล้วนี่ก็ปลอดสารด้วยปลอดสารพิษ
ฮะ ครับผม
ปลอดสารเคมี
นี่ฮะคุณผู้ชมครับสำคัญมากเลยนะฮะปลอดสารเคมีก็ดีทั้งต่อเกษตรกรนะฮะที่สำคัญดีต่อผู้บริโภคนะเป็นเทรนด์ของตลาดที่กำลังโตของเราก็เลยเป็น
ครับ
เรียกว่าเกษตรปลอดสารพิษ
ครับ
นะครับก็เลยได้รับความนิยมที่โตขึ้น
ถูกต้อง ครับ
นะครับวันนี้ผมมากับลุงอ้วนเนี่ยนะครับมาที่สวนมะละกอฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหเราจะเห็นว่าสวนที่นี่เนี่ยน่าสนใจมากนะที่กบินทร์บุรีแห่งนี้นะครับลูกใหญ่ๆดกๆนะฮะน่าสนใจมากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ได้กับสวนมะละกอด้วยนะฮะ
ครับ มะละกอเนี่ยครับ
นี่ฮะ
แล้วก็เคล็ดลับในการ ไคโตซานของเราเราจะแนะนำ
ฮะ
ผู้ใช้ทุกๆท่านผมจะให้เคล็ดลับ ในการใช้
ครับผม
อย่างเช่นทำอย่างไรที่จะทำให้มะละกอเนี่ยรูปทรงสวย
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า
ฮะ
กระเทยนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียมันจะป้อมนะมันจะไม่ได้ราคา
อ๋อ ครับ อ่า
นะการที่จะทำให้เป็นกระเทยทั้งสวนแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าเรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเราก็สามารถที่จะทำได้แล้ว
ฮะ
อันนี้เราสามารถที่ให้เกษตรเกษตรกรทุกๆสาขาอาชีพเนี่ยร่ำรวยได้
ครับ โอ
เพียงแต่ใช้ไคโตซานน้ำดำตัวนี้ศึกษาให้ดีนะครับ
้ ฮะ นี่ฮะไคโตซานน้ำดำพี
ครับศึกษาให้ดี
ซี คุณผู้ชมครับอย่างที่ลุงอ้วนบอกนะฮะมาที่มะละกอลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราจะเห็นเลยต้นดกๆใหญ่ๆใช้ได้กันอย่างนี้
ครับ ใช่
นะฮะมันดียังไงเวลานำไคโตซานน้ำดำมาใช้กับมะละกอเนี่ยลุงอ้วนฮะ
ครับ ครับครับคือไคโตซานน้ำดำเนี่ยนอกจากมีแร่ธาตุสารอาหารครบแล้วเนี่ยเขายังมีฮอร์โมน
ครับ ฮะ
นะฮอร์โมนเนี่ยทำให้เกิดการออกดอกได้ดีนะครับต่อเนื่อง้
โอ ฮะฮะ
นะครับแล้วไอ้แร่ธาตุที่เขาไปปกป้องผิวของเขาเนี่ยซึ่งเรา
ครับ
แร่ธาตุที่เราเปลี่ยนรูปมาเนี่ยครับ
ครับ
เปลี่ยนรูปมาจากซิลิเกตนะครับหรือว่าซิลิคอนเนี่ยนะครับหรือใช้คำว่าหินก็แล้วกันนะครับ
โอ้ ฮะ ครับ
เปลี่ยนรูปจากของหินของแข็งนะครับมาเป็นของเหลวแล้วก็เปลี่ยนรูปอีกครั้งหนึ่งมาเป็นผนังเซลล์พืชได้ดี
โอ
ซึ่งตรง้นี้มันจะช่วยปกป้องเรื่องของเชื้อรานะครับแล้วก็ตัวเพลี้ยตัวหนอนตัวแมลง
อืม ครับ
มันจะปกป้องได้ในระดับหนึ่ง
โอ
ซึ่งเป็นกล้ไกของธรรมชาติ
ฮะฮะก็ใช้หลักธรรมชาติคุณผู้ชมครับ
ครับ
ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นการปลูก
ใช่
มะละกอเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะเกษตรกรนำไปใช้แล้วก็เนี่ยฮะเราจะเห็นว่าผลผลิตออกมาดกใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับน่าสนใจมากราคาก็ดีมากนะฮะเดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปคุยกับเกษตรกรเจ้าของสวน
ครับ
มะละกอที่นี่นะฮะว่าทำอย่างไรฮะให้ได้ผลผลิตดีครับใช้ผลิตภัณฑ์ ของพรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี ตัวไหนบ้างฮะผลผลิตถึงออกมาอย่างนี้ได้แล้วที่สำคัญนะทราบว่าทำแล้วสวนที่นี่ขายดีแล้วรวยด้วยนะฮะครับผมลุงอ้วนมาวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมีข่าวดีเช่นเคยครับนะฮะทราบว่า <laughs> จะแจกไคโตซานให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการด้วยใช่ไหมครับลุงอ้วนครับยังไงดีครับ
ครับครับ ครับก็ฟรีสิบท่านแรกนะครับ
ครับ
ฟรีสิบท่านแรก
สิบท่านแรกที่โทรเข้ามานะฮะ
นะครับครับ ครับสิบท่านแรกแล้วก็
ฟรีฮะ
ผมยังอ่าพิเศษนะ
ครับ ฟรีตัวไคโตซานน้ำดำ
ใช่ครับฟรีไคโตซานน้ำดำให้
ครับผม
ครับสิบท่านแรก
ฮะ สิบท่านแรกนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับครับ
ฮะ
ก็อ่า แล้วก็ยังพิเศษให้อีก
ครับผม
อีกที่หลายๆท่านที่ผิดหวังที่ไม่สามารถที่จะโทรติดต่อได้ทันในสิบท่านแรกนะครับ
บางท่านโทรมาไม่ทันนะ ครับ
ก็จะให้อีกหนึ่งร้อยท่าน
ฮะ
หนึ่งร้อยท่านเนี่ยจะมีสิทธิ์ซื้อได้พิเศษนะครับ
ครับผม
โดยลดครึ่งราคาอันนี้ผมให้พิเศษนะครับ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอฮะ
ครับครับ
โอ้โหน่าสนใจมากคุณผู้ชมครับเอาละครับรีบโทรนะฮะ
ครับ ครับ
สิบสายแรกนะครับฟรีไคโตซานน้ำดำ พี ซี ของพรชัยเกษตรหนึ่งชีวภาพ พี ซี นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งร้อยท่านนะครับที่รีบโทรเข้ามานะหนึ่งร้อยสายแรกเนี่ย
ครับ ครับ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับพิเศษครับเพราะว่าเอซีอัปเดตนี่เป็นอะไรที่โดนใจครับ
ครับผม นะฮะแฟนๆอย่าลืมนะฮะนะครับกินกลางเข้ามาด่วนเลยฮะที่ลุงอ้วนนะครับนะครับแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไคโตซานน้ำดำของพรชัยเกษตรนะครับส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ครับส่งฟรีครับส่งส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยครับ
โอ้โห นะครับน่าสนใจมากครับวันนี้ฮะ
ครับ ก็ ครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะค่อยๆโทรมาก็ได้นะครับเพราะเราให้ถึงสิ้นเดือนนะครับไม่เดี๋ยวโทรศัพท์ไฟเออสายช็อตเลย
ครับผม <laughs> ช็อตไปหลายเครื่องเลยคุณผู้ชมครับนะแฟนๆรายการเยอะมากครับโอ้โหต้องขอบคุณความรู้ดีๆจากลุงอ้วนนะครับขอบคุณโปรโมชั่นดีๆที่มอบให้กับแฟนรายการครับขอบคุณลุงอ้วนมากครับ
ใช่ไหมล่ะ ครับครับ ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาครับเดี๋ยวจะไปคุยกับเกษตรกรเจ้าของสวนมะละกอฮะว่ามีเคล็ดลับยังไงครับทำให้มะละกอลูกใหญ่ๆดกๆอย่างนี้นะฮะน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมะละกอฮะโอ้โหลูกใหญ่ๆดกๆแบบนี้เลยครับพี่น้องครับโอ้โหน่าสนใจมากนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรคนเก่งครับพี่บรรเจิดบุตรยบุตรครับสวัสดีครับพี่บรรเจิดครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะมือโปรนะ <laughs> เจ้าของสวนมะละกอที่นี่สวนที่นี่เนี่ยเราปลูกมานานหรือยังครับกี่ไร่พี่ที่เนี่ย
ที่สิบไร่ครับ
เนื้อที่ประมาณสักสิบไร่นะฮะ
ครับผม
เยอะทีเดียวนะฮะเราจะเห็นว่าเยอะมากเลยที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ดกดกฮะลูกใหญ่ๆเลยนะครับนะครับปลูกมาได้กี่เดือนแล้วฮะที่เนี้ย
หกเดือนสิบวันครับ
หกเดือนสิบวันนะฮะ
ครับ
จะเริ่มเก็บแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเก็บอาทิตย์นี้ครับ
อ๋อเลยฮะ
ครับ
นะครับเริ่มเก็บก็ได้เงินนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะรายได้เข้ามานะครับก็ใช้เวลาไม่มากกับการปลูกแล้วก็เก็บผลผลิตนะฮะ พันธุ์ที่เราปลูกที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรฮะพี่บรรเจิด
แขกดำจันทบุรีครับ
เลยฮะทำไมเลือกพันธุ์นี้ฮะดียังไงพี่
มันได้หลายอย่างครับ
ครับ อ่า
ขายดิบได้ส้มตำ
ครับผมทำส้มตำได้
ขาย ขายสุกเข้าตลาดสี่มุมเมืองกินสุกครับ
ฮะ โอ้
แล้วถ้ามีตำหนิ เป็นนิดเป็นหน่อยเข้าโรงงานได้ครับ
ครับ โอ้นี่ฮะทำได้หลายอย่างฮะ
ครับผม
โดยเฉพาะทานสุกนี่แหละคุณผู้ชมครับเนื้อลูกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆแบบนี้อร่อยมากนะฮะผมเองก็ชอบทานมะละกอสุกนะฮะก็นี่นะฮะเราจะเก็บได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ อาทิตย์นี้นะครับ
อาทิตย์นี้เริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วผลผลิตที่ออกมานะฮะราคาเป็นยังไงบ้างพี่บรรเจิดช่วงเนี้ย
ครับผม ตอนนี้ช่วงนี้กำลังอยู่ที่แปดบาทครับ
ประมาณแปดบาท
ครับผม
ถือว่าราคาดีไหมครับ
มันจะขยับขึ้นเรื่อยๆครับ
เลยฮะ
ครับ
ช่วงไหนที่ราคาดีสุดพี่
ประมาณอีกประมาณสักสองเดือนนะครับ
อืมราคาค่อยๆขยับนะฮะคือถ้าออกช่วงนี้ก็เรียกว่าได้ตังค์ละได้เงินละ
ค่อยๆขยับขึ้นครับ ขยับไต่ระดับขึ้น
แต่ระดับขึ้นใช่ไหมครับผลผลิตที่เรามีมากมายอย่างนี้เริ่มเก็บแล้วเนี่ยขายยังไงพี่
ครับ ขายฮะ
พ่อค้ามาซื้อที่สวนเลยไหม
เขามาซื้อในในสวนเลยครับ
ไม่ต้องเรียกว่า
ไม่ต้องขนไปไหนครับ
ไปไม่ต้องขนไปไหนไม่ต้องเสียค่าน้ำมันค่าขนส่งเลย
ครับ ครับผม
มาถึงสวนเลยเหรอฮะ
ครับ
เราเก็บไว้พร้อมเลยเขาเตรียมเลย
เราเก็บเขาครับมาห่อเองเขาส่งจัดการเองครับ
เลยครับ
ครับ เราไม่ต้องยุ่ง
เลยฮะพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนมาซื้อถึงที่นี่เลย
แถวสี่มุมเมืองครับ
โอ้ตลาดสี่มุมเมืองผลผลิตที่เราเห็นมากมายคุณผู้ชมครับตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทยด้วยนะ
ครับ ครับผม
ก็ที่สวนพี่บรรเจิดนี่แหละนะฮะที่เราทานกันอยู่นะวันนี้โอกาสดีมาถึงแหล่งผลิตเลย
ครับ
นะครับทำยังไงฮะมีเทคนิคอะไรเนี่ยถึงได้ทำให้มะละกอสวนที่นี่เนี่ยมีผลผลิตดีขนาดนี้พี่มีมีวิธีการยังไงพี่บรรเจิด
ผม มาเจอไอ้น้ำดำซาลูซานเนี่ยครับที่ทำให้ผม
ไคโตซานน้ำดำ พี ซี ของพรชัยเกษตรหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม
เลยไปเจอได้ยังไงฮะ
ก็แบบว่าเพื่อนสวนเพื่อนข้างๆเขาไปเจอก่อนครับเขามาฉีดก่อนโอ้ทำไมคอเขาใหญ่จังลูกเขาดกจัง
ครับ เหรอ เออเราเราแอบดูชำเลืองดูนะ
ฮะแอบดูเราไม่ใหญ่มั่งนะมั้ง
<laughs> ไม่ใหญ่ว่างกันแล้วไปเห็นแล้วก็โอ้โหเขาทำอะไรแล้วเราไปเห็นว่าเขาใช้ไคโตซานน้ำดำเหรอฮะ
ครับผม
เห็นเขากำลังฉีดอยู่นะฮะ
ครับเห็นเห็นกระลอนเขาอยู่
ครับ โอ้เห็นแกลลอนนะเห็นยี่ห้อชัดเจนนะฮะ
ฮะ ครับชัดเจน
นี่นะฮะของลุงอ้วนนี่แหละ
ครับ
<laughs> ปัญหาของมะละกอต้นมะละกอที่เราเห็นปัญหาที่เกษตรกรมักเจอเลยคืออะไรพี่
ก็ไอไวรัสวงแหวนนี่ครับ
โอ้นี่นะฮะอ่าเป็นภัยคุกคามต้นมะละกอ
ครับตัวปัญหา ครับ
ทุกคนเจอหมดปัญหานี้
ครับ
นะฮะ
เขาหนีผมหมดแล้วปลูกมาสามปีสี่ปีตรงเนี้ยผมอยู่ที่เก่า
ครับ โอ้อยู่ที่เก่าเนี่ยนะ
ผมใช้ไอ้ไซโดซานนี่ครับถึงอยู่ที่เก่าได้ฮะ
ยังกล้าเลยนะยังกล้าปลูกตรงนี้เลยนะ
ครับ
ไคโตซานน้ำดำ พีซี
ครับ
นะคุณผู้ชมครับอย่างที่ลุงอ้วนเล่าให้ฟังนะสามารถแก้ปัญหาให้กับลูกพืชทุกชนิดนะฮะพืชเศรษฐกิจทั้งหลายมะละกอก็ใช้ได้เห็นบอกมีเทคนิคด้วยนะฮะมีเคล็ดลับยังไงในการนำไคโตซานน้ำดำมาใช้เพื่อเพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยดีเริ่มต้นยังไงพี่บรรเจิดครับ
ครับ ครับ เริ่มเริ่มต้นก็ก็เราก็เนี่ยเอาเม็ดมาแช่ก่อน
ฮะ
หนึ่งคืน
เม็ดมะละกอมาแช่ก่อน
ใส่หาใส่ไซโดซานเข้าไป
โอ้ฮะฮะ
ฮะแล้วก็ทีนี้พอ พอเราจะเอาลงหลุม
ครับ
มันจะมีไอ้ความแข็งแรงของต้นมันรากมันจะสมบูรณ์
อืมอืม ครับ
มาปลูก ก็ประมาณหกเดือน
ครับ
สิบวันเราได้เก็บแล้วแต่ว่า
ฮะ
พอระหว่างที่เราปลูกเนี่ย อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ฉีด
ครับ
ฉีดยอดใช้
โอ้อาทิตย์หนึ่งฉีดฉีดครั้งหนึ่งนะอ๋อฮะฮะทุกๆอาทิตย์นะฮะ
ฉีดครั้งหนึ่งครับมันไม่เปลืองมากครับครับทุกอาทิตย์
ไม่เปลืองผลผลิตดีอย่างนี้นะก็เรียกว่ากำไร
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการนำไคโตซานน้ำดำมาใช้นอกจากช่วยบำรุงต้นแล้วเนี่ย ต้นทุนลดไปด้วยใช่ไหมฮะถ้าเทียบกับการใช้พวกปุ๋ยสารเคมีอย่างอื่นลดไปขนาดไหนพี่
ลดลงเยอะเลยครับ มันแพง มันครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอฮะโอ้โหฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม
น่าสนใจ
ครับนั่นใจ
นะฮะก็ช่วยนะฮะพอเพิ่มต้นลดต้นทุนมันเพิ่มกำไรขึ้นมาทันทีนะพี่นะ
ฮะฮะฮะ
นะฮะ
ดูผลผลิตมันติดเต็มสวนเนี่ย
ครับ ผลผลิตที่นี่ คิดว่าน่าจะได้สักเท่าไหร่เนี่ยฮะพี่
ไอ้
ฮะ
ผมให้พ่อค้าเขาคำนวณนะเขาก็คำนวณว่ามันก็ไม่น่าต่ำกว่าล้านนะ
ครับ โอ้โหนี่คุณผู้ชมครับเก็บได้อย่างนี้นะฮะโอ้นี่ฮะเกษตรกรรมแล้วทำแล้วรวยได้คุณผู้ชมครับทำอาชีพเรียกว่าปลูกพืชเศรษฐกิจเนี่ยมะละกอนี่แหละครับรวยได้เช่นเดียวกันนะเหมือนพี่บรรเจิดที่ทำอยู่เนี่ยนะก็ยึดเป็นอาชีพหลักเลยนะพี่นะ
ครับผม
นะฮะก็ครั้งได้ได้เป็นล้านน่าสนใจมากแล้วสามารถเก็บผลผลิตได้ เรื่อยๆเลยต้นหนึ่งเนี่ยอยู่กับเรานานไหมเก็บผลผลิตได้สักกี่ปีฮะ
ประมาณทั้งรวมทั้งต้นปลูกด้วยอยู่กับเราสองปี
ประมาณสองปีนะ
ครับผม
ประมาณหกเดือนนี้เริ่มเก็บได้ละ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นรุ่นๆค่อยๆโตใช่ไหม
ฮะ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 
อ่าช่วงแรกนี่ก็เก็บถี่สัปดาห์ละครั้งหลังจากนั้นยังไงฮะวิธีเก็บ
ก็พอพอเริ่มเดือนเริ่มเก็บเดือนที่สองก็
อ่า ครับ
สัปดาห์ละสองครั้ง
ครับ
พอได้สองเดือนเนี่ยมันก็จะเริ่มลดเหลือเหลือสัปดาห์ละครั้ง
อ่าอ่า โอ้
ไปเรื่อยๆแต่เราต้องดูแลมันดีๆนะ
ครับผม ฮะ
ใส่ใจมัน
ครับ
ไม่ใช่ทำทิ้งทำขว้าง
อืม
ถ้าดูแลดีๆฉีดยาสม่ำเสมอ
ครับ
รดน้ำสม่ำเสมอมันอยู่ได้สองปีครับ
อ๋อก็ต้องบำรุงดูแลรักษา
ครับ
นะบำรุงดีๆดูแลดีๆเนี่ย ต้นมะละกอก็อยู่กับเรานะฮะก็ทำเงินให้เรา
ครับ ครับ
นะทุกวันทุกสัปดาห์ได้เหมือนกัน
ได้ทุกสัปดาห์ครับ
นี่ฮะนะครับอ่ะ พี่บรรเจิดสุดท้ายฝากข้อแนะนำเกษตรกรหน่อยฮะการดูแล นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยควรจะดูแลยังไงเกษตรกรหลายคนเป็นมือใหม่ในการปลูก มะละกอเนี่ยนะฮะมันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเป็นหลักเลยพี่
เรื่องสำคัญก็เอาใจใส่มันดีเลยครับ
ครับ ฮะฮะ
น้ำอย่าให้ขาด
น้ำนะครับฮะ
ครับสำคัญแล้วก็
ครับ
ยาเนี่ย ซาโดซาเนี่ยพยายามฉีดยอด
ฮะ
เจ็ดวันเนี่ยฉีดเจ็ดวันฉีดเนี่ย
ครับ
ไม่มันจะไม่มีปัญหา
ฮะ
แล้วเขากลัวแบบว่าพอโรคพอมันเป็นโรคปั๊บลูกมันจะลาย
ครับ โอ
ตอนนี้ถ้าใช้ทาซานเนี่ย
้ ฮะ
สวนติดกันอย่างเงี้ย
ฮะนี่ฮะ
เขาไม่กล้าปลูกครับมันไม่เป็นไร
ครับ
มันห่อได้ทุกลูก
โอ้ฮะฮะฮะ
ฮะเป็นเป็นเงินเป็นทองหมด
มัน เป็นเงินเป็นทองนะทุกลูกนะคุณผู้ชมมาที่จับอยู่นี่คือเงินนะ
ครับผมครับ
<laughs> นะ
ครับ
โอ้กิโลนึงเจ็ดแปดบาทน่าสนใจนะเก็บทีโอ้โหมหาศาลคุณผู้ชม
ครับ ฮะ ลูกละสองสามโลฮะลูก
ลูกหนึ่งนะฮะ
ฮะลูกยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทต้นหนึ่งห้าสิบลูกหกสิบลูก
โอ้โหลูกใหญ่ที่สุดนี่กี่โลพี่บรรเจิด
ครับ สี่โลสามโลกว่าสี่โล
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอฮะอืมน่าสนใจมากนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะผมพาคุณผู้ชมมาดูว่าอาชีพนะฮะการปลูกมะละกอเนี่ยพารวยได้นะฮะวันนี้เรามีวิธีการมีเทคนิคที่น่าสนใจมากนะครับจากเกษตรกรคนเก่งของเรานะครับ
ครับผม
ที่นี่เลยฮะอำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่บรรเจิดที่คุยกับเราครับขอบคุณครับ
ครับ